โอเคครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft อีกเช่นเคยนะอยู่ไหมครับไดโนเสาร์เนี่ยครับผมหลังจาก part ที่แล้วนะครับเราก็ได้ไปหาอุปกรณ์มา จะทำไอโดมนั้นแล้วใช่ไหมเดี๋ยว part นี้เดี๋ยวเรามา ให้อาหารสัตว์เดี๋ยวเราไปทำเอาไปหาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะไปหา เรียกว่าอะไรวะเดี๋ยว <laughs> ลืม เขาเรียกว่าอะไรวะ หาอะไรนะหาไอ้นั่นอะไอ้อะไรวะไอ้ถ่านถ่านโอ้โหขนาดถ่านยังคิดหนัก ให้ตายเถอะ แหมขนาดถ่านยังคิดนานไอ้บ้าเอ้ยนี่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาถ่านลืมไปว่าไอ้ตัวนี้มันไปแล้วนี่ว่ะ เฮ้ยลูก อยู่ไหนแล้วลูก อันนั้นแน่นั่นแน่ มีการเดินไปไกลด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหน โอ้โหพ่อนี่ไม่อยากจะฆ่าลูกเลยนะแต่ลูกเนี่ย ก็ยังเป็นเด็กดีอยู่ ยังไม่พังบ้านไปเยอะเหมือนไอ้เจ้า T-Rex ตัวนั้น สามเขา กรุณาอย่าพังด้วย ถ้ายังไม่อยากตาย <laughs> อะไรละแมงมุมถ้ายังไม่อยากตายอย่าพังนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลยไอ้บ้า โอเคปักเปิดประตูเข้าไปเลยครับสวัสดีครับผม น้องสามเขาเฮ้ยเดี๋ยวกินอ๋อยังกินได้อยู่ ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องเอาโถใจเย็นๆอย่าเพิ่งกินกัน <laughs> อย่าเพิ่งกินกันสิ ไอ้บ้าเอ้ยจะรีบกินกันไปไหน สวัสดีครับคนคอยาว กินไปเอากินไม่เยอะเลยเหรอ เอาอย่าบอกกินแค่นี้ โอ้โหกินน้อยมาก เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราให้อาหารเขาเป็นแบบว่า โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าให้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะไม่นอนแล้ว ขี้เกียจนอน ไอ <laughs> ตัวนี้เริ่มใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วว่า เหมือนสระน้ำมันจะไม่พอ เดี๋ยวเราค่อยมาขยายให้เขาแล้วกันเดี๋ยวขอไปสร้างโดมของไอ้เจ้าไดโนเสาร์บินก่อนแล้วกันนะครับผม แต่ว่าโดมของเจ้าไดโนเสาร์บินเนี่ยค่อนข้างที่จะสร้างใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าจะต้องให้เขาเนี่ย บินล่อน ออกหน่อยดิเฮ้ยเปิดประตูไม่ได้ อีบ้าเอ้ย ตรงนี้เหรอตรงไม่ต้องอ้อม ใจเย็น ล่วงมาทำไมในกรงนะฮะ โอเคให้ตัวนี้ก่อนครับ มากินไป ดีมาก แป๊บนึงขอกินก่อน หิวเหมือนกัน ไปตัวสุดท้ายครับผมจระเข้ คอกโคได คอกโคได โอเคมาแล้ว ว่าไงจระเข้ตัวน้อย ไม่คิดจะทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยวันๆเนี่ย กะจะนอนแล้วก็นอน แล้วก็นอน เรามาลาดมันลงดีกว่าไหม ลาดจระเข้ลงน้ำครับ <laughs> <laughs> ไม่ต้องมามองหน้าเลยไหม อยากให้ลงน้ำเว้ยอยากให้ลงน้ำ ลงไปได้ไหมเนี่ย โอ้โหดูมัน อย่าบอกนะจะนอนในน้ำอย่างนี้แหละ อย่างนั้นแหละ ไปในน้ำลงน้ำซะ โอ้โหดู เหมือนกับไม่อยากจะลง โอ้โหเอาเดาเดาเดาเอาเดาเดาเดามาเป็นสายเดา <laughs> แม่จระเข้ตัวนี้ชอบขึ้นขึ้นลงลงนะ <laughs> ชอบขึ้นขึ้นลงลงให้ตายเถอะ โอ้ยเดินด้วยเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นมันเดิน อ้าวแล้วก็นอนต่ออะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหแป๊บแป๊บนอนต่ออีกแกให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหนอนได้นอนดีจริงๆเลย ไปเดี๋ยวเราไป หาถ่านสักเล็กน้อยนะครับผม ว่าเราต้องการถ่านเดี๋ยวเอาขุดนี้สักเล็กน้อยก่อนแล้วกัน ขุดนี่เล็กน้อยด้วย <laughs> ขุดอันนี้สักเล็กน้อยด้วย ปั๊ม ได้ ถือว่าปั๊มใช้ได้เลยเนี่ย ปั๊มไม่ยากครับผมเดี๋ยวเราต้องการถ่านสักชุดหนึ่งสองชุด แล้วกันนะครับผมเอาไว้เผาพวก เอาไปสัก3ชุดเลยก็ได้ เพราะว่าเราต้องการแป๊บนึงนะผมขอสโลยตัวนี้สโลยวัวหน่อยเถอะ เราเป็นซีอุยครับผมสายกินดิบ มากินนะ กินดิบกินดิบ กินของดิบเป็นสิ่งไม่ดีนะครับผมบอกไว้ก่อนเลย <laughs> อย่ามากินตามเกมนะเว้ย เอ้ยอะไรเนี่ยเดินขึ้นไปไม่ได้เหรอ โอเคต้องการถ่านทั้งหมด2ชุด3ชุดนะครับผมยิ่งเยอะยิ่งดี พอขี้เกียจมาขุดอีก เอานี้แล้วกันเนาะ3ชุดอย่างนี้แล้วกันง่ายดีดูง่ายด้วย ตรงนี้ก็โกยมาครับผมมีดินตรงไหนไม่ใช่นี่ไม่ใช่มีดินเขาเรียกว่าอะไรนะมีถ่านตรงไหนต้องเดินมาโกย นะครับมีถ่านตรงไหนต้องเดินมาโกยโอเค28อันอ้าว แล้วมันก็ตันด้วยเนี่ยนะโอ้อะไรเนี่ยอุตส่าห์เดินลงมานี่บ้าเลย นะครับผมหลายคนถามว่าพี่เว็บครับผมทำไมพี่เว็บลงคลิปช้าจังเอางี้ไหม เดี๋ยวเราจะมาทำข้อตกลงกับคนดูคลิปของผมทุกคนเลย ถ้าเนี่ยมาข้อตกลงอย่างเงี้ย ข้อตกลงนะครับผม ถ้าคลิปทุกคลิปอะสมมติว่าถ้าคลิปหนึ่ง สมมติว่าผมลงคลิปนี้ไปภายใน24ชั่วโมงคนดูถึง100,000ผมก็จะลงคลิปให้วันละ3คลิป แต่ถ้า ลงคลิปไปแล้วคนดูมันไม่ถึงแสนอะ เราก็ไม่มีกำลังใจในการทำอะก็เลยว่า <laughs> พวกนายใจร้ายมากไม่คิดจะดูเฉยๆไม่คิดจะกดแชร์ให้พูดงั้นเถอะ เฮ้ยฟอสซิลไม่เอาละ เหมือนแบบ <laughs> คิดจะดูเฉยๆกดแชร์ให้หน่อยก็ดีกดแชร์ให้หน่อยเอาให้เพื่อนดูก็ได้ ไอ้บ้าเอ้ยมันถึงแสนทุกคลิปได้ไหมเนี่ยขอแค่แสนเดียวก็พอใจ ผมขอแบบคลิปละแสนเดียวเลย ไม่เอาเยอะไม่เอาเยอะเอา100,000พอ ขอเท่านี้ได้หรือเปล่า ขอกับคนดูน่ะ แหมคนติดตาม500,000คนดู 4-5 หมื่นให้ตายเถอะไอ้บ้า โอ้โหซาร่าเอ้ย โอเคเอาไป ขุดลงไปอีกครับผมยังไม่ถึงที่หมาย ต้องไปที่ Y 12 13โอเคนี่แหละแล้วเราก็ เดี๋ยว มันได้ยินเสียงอะไรอะ แถวนี้เหรอเสียงน้ำโอ้โหน้ำไหลหลากตรงเหมืองนี่ว่าอ๋อเหมืองนี้เราเคยมาแล้วเหรอ มีทอสปักไว้ด้วยนะครับผมดีมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาถ่านไปให้หมดเลยแล้วกันถ้า จะล่วงลงมาทำไมเนี่ยเฮ้ยฮะจะล่วงลงมาทำไมคนขุดอะไรอยู่ไม่เห็นหรือไงเนี่ย อ่ะยังไม่เลิก ยังไม่เลิกล่วง ยังไม่เลิกล่วงเหรอ นี่เดี๋ยวก็ขุดกลับบ้านเลยเนี่ย โอเคปลาเก็บมาครับผมตรงนี้ด้วย เอานี่มาเนื้อทำไมเรามีน้อยจัง <laughs> รู้สึกว่าอาหารตัวเองมีน้อยมากช่วงนี้ ถ้าคนดูคลิปแบบทุกคลิปของผมนะแบบลงไปภายใน1วันคนดูสัก100,000อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะลงคลิปแบบรัวๆให้ เราก็จะลงคลิปเรื่อยๆให้อะไรประมาณนี้แล้วก็ฝากมาถึงเด็กๆทุกคนนะครับผมก็กลับมาดูพี่ได้แล้วนะครับ <laughs> หลายคนบอกพี่เวฟผมดูพี่ไม่ได้พี่พูดคำหยาบขอโทษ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 แล้วกันนะครับขอโทษด้วย ตรงนี้ต้องช่วงแคร์ผู้ดูแล้ว ตอนแรกไม่ได้แคร์อะไรมากครับผมเราสาขามันอย่างเดียวเลย แต่ก่อนนี้สาขามันอย่างเดียวโอ้โหปากหมาไปเรื่อยให้ตายเถอะ ตอนนั้นยังเป็นเด็กเด็กอยู่ครับผมเด็กอยู่ฮะ ที่เงียบไปนี่ไม่ใช่เพราะอะไรเซ็นเซอร์ <laughs> คำพูดตัวเองเด็กนะครับผมตามนั้นแหละ โอเคได้มาเท่าไหร่เนี่ย54 55อีกชุด2ชุดก็น่าจะพอเลยครับสำหรับการทำของเราทำ กระจกโดรมถ้าคนดู100,000เงี้ย ทุกคลิปภายใน1วันอะไรเงี้ย ก็จะลงคลิปให้วันละ3คลิป ถ้าแบบคนดู 200,000 ต่อวันอย่างเงี้ยก็จะดูลงคลิปให้วันละ6คลิปโอ้ยทำไมโหดจังวะ <laughs> เดี๋ยว6คลิปเลยไม่เอาวันละ5คลิปแล้วกันประมาณนี้6คลิปมันเวอร์ไปถ่ายไม่ทัน ให้ตายเถอะไอ้บ้าเอ้ย อย่างนั้นแหละถ้าคนดูสักล้านคนเนี่ยลงให้วันละ20คลิปอ่ะโอ้ตัวล้อเล่นคนหาเลยอัดคลิป20คลิปวันเดียววะ โอเคปะตรงนี้ก็มีเว้ยเฮ้ย โกยมาโกยมามีถ่านเราต้องโกยครับผมโกยไว้ก่อน มีถ่านต้องโกยเอาไว้ สิ่งที่เราต้องการ นั่นแหละแล้ว41อัน ตรงนี้ไงโอ้โหแหมคิดว่าจะรอดสายตาเหรอ ไม่ได้หรอก ไม่รอดอยู่ดี ออกมานี่ซะ ถ่านที่ข้าต้องการ โอเคขุดเอาไว้หมดเลยครับ มีถ่านอะไรเราก็ขุดให้หมดเราต้องโกย ผมเป็นคนเอาถ่านแหละ ตอนแรกไม่อยากได้ถ่านแต่ตอนนี้เริ่มอยากได้ถ่านแล้วโอ้ยตรงนี้มีเยอะมาก งั้นก็ขุดไปหมดเลยแล้วกัน มีเยอะเหรอฮะมีเยอะเหรอขุดไปหมดเลยโอเค thank you โอเคครับผม ไปเดินกลับบ้านกัน หวัดดีลาวา หวังว่าข้างบนยังไม่มืดนะ หวังว่าข้างบนด้านบนดินอะตรงที่เราลงมามันยังจะไม่มืดนะ เพราะเราลงมาแค่แป๊บเดียวน่าจะไม่มืดครับผม เดี๋ยวเราจะกลับบ้านไปแล้วก็ไปเผาถ่านกัน เผาถ่าน เผาถ่าน ตรงนี้ แหม่ขอบคุณน้ำเหลือเกินที่ไหลให้ได้ยิน <laughs> ขอบคุณน้ำมากที่ไหลให้ได้ยิน ตอนแรกไม่ได้ยินนะเนี่ย แป๊บนึง เผื่อได้มาอีกครับผม ใส่ไว้ <laughs> ใส่ไว้เผื่อได้มาอีก ต้องใส่เอาไว้หน่อย เดี๋ยวมาอีกรอบสองได้โดดลงเลย ง่ายดี อีบ้าเอ้ย ให้แบบโดดปุ๊บ แอกตายเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งห้าวโดดสิ ก็ใจเย็นหน่อย อันนี้ก็จะรีบโดดไปไหนเนี่ย ดูกางเกงในนั่นสิ ช่างเป็นลายที่ดีเหลือเกิน อะไรมันจะเฟี้ยวปานนั้นเนี่ยเฮ้ย ไป ขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค ไป เดี๋ยวเรากลับ <laughs> มาแล้วมืดพอดี ไอ้บ้าเอ้ย มืดพอดี งั้นเราก็ต้องให้อาหารมันตอนนี้ ไม่ใช่ดิ งั้นเราก็ต้องไปนอน แล้วก็ให้อาหารพวกไดโนเสาร์ตอนเย็น มันก็จะครบ1วันพอดี ถูกปะ น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ น่าจะใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะยุ่งกับซอมบี้อะไรเท่าไหร่ เอาเนื้อหมูไปเผาเลยครับ เดี๋ยวเรากินเนื้อหมูแทน ไม่อยากจะกินเนื้อวัวแล้ว เนื้อวัวเอาไว้ให้แบบไดโนเสาร์กินอะไรอย่างงี้ โอเค ผมก็งงกับ Minecraft นะเว้ย เนี่ย ผมนอนตั้งแต่มืดยันเช้าเนี่ย เนื้อมันยังเผาไม่เสร็จเลย โอ้โห ได้2ชิ้น โอ้ my god เผาเนื้อได้2ชิ้น what the fuck คืออะไร งงวะ งงนะ Minecraft มันต้องปรับปรุงเรื่องนี้เลยครับ แบบว่าตื่นเช้ามาปุ๊บอย่างเงี้ย พวกผักอะไรพวกนี้ก็โตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าอยู่กับที่ ไอ้บ้าเอ้ย โอเค มาแล้วจ้า อันดับแรกเราต้องมาเอาเก็บของวัตถุดิบเราก่อนครับ แหม ไอ้พวกของทำรั้วเนี่ย ต้องเก็บ ต้องเก็บ ดีมาก ดีมาก เราเผาไว้เยอะขนาดนี้เลยวะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปไอ้นี่ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาแค่ทรายกับไอ้นี่มาเผาไว้เฉยๆนะครับ เราค่อยไปวางบล็อกพวกนี้ รอบๆสถานที่ก่อนแล้วกัน เนาะ เอาไว้ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ยัด มีเลยยัดไป ยัดไปเลยอะ อย่างนั้นแหละ ยัดอย่างนั้นแหละ ตามด้วยทราย ก็เอานี่มานิดหน่อย อันนี้หน่อยก็ได้ โอเค เรียบร้อย เอานี่มาด้วย หิน <laughs> <laughs> อันนี้กะเอาไปเผาให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย กะเผาทีเดียวให้เต็มเปี่ยมไปเลย กะมันเผาทีเดียวเลย ไปมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเผาก่อนนะครับทรายอันเป็นที่รัก รักยิ่ง 16 อันโอเคเยี่ยมมาก 16 อันโอเค ยัดไปเลย อันนี้พออยู่แล้วอันนี้5อันละ5ก็ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปเผา หนีเผาเราสาขาเผาอยู่แล้ว โอเคเผาครับผมเผา โอเคเผาไปเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ยังเผาไม่เสร็จเลย ทรายยังเผาไม่หมด อย่ารีบไปเผาอื่นสิ เผาไว้ เผาไว้ โอเคเดี๋ยวเอาผมว่าเราก้อนนี้ก็ไปเผาด้วยไหม มีตรงไหนมันเยอะไปบ้างวะเนี่ย <laughs> ตรงนี้เยอะไปตรงนี้เยอะไป โอเคแบ่งมาตรงนี้ด้วยอ่ะ5อันอ่ะ โอเคเดี๋ยว โอเคตกใจนึกว่าไปหมดเลย แล้วก็ตามด้วยคราฟพวกนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะคราฟมาเป็น บล็อกไอ้นี่ให้หมดเลย โอเค โอเคครับ เป็นเนาะ ได้มาแล้วเยี่ยมยอดกระเทียมดอง เราจะทำการวางรอบพื้นที่นะครับผมซึ่งพื้นที่เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเราจะทำใหญ่สักแค่ไหนกันเชียวนะ แต่ผมสิ่งที่ผมคิดคือ เราเคลียร์พื้นที่ก่อนไหม <laughs> หรือว่าเราจะทำอ้อมไอ้ตัวนี้ไปเลยวะ เนี่ยตัดต้นไม้พวกนี้ออกให้หมดอะไรประมาณเนี้ย มันต้นไม้มันเกะกะอ่ะเดี๋ยวผมว่าเราตัดต้นไม้พวกนี้ออกให้หมดดีกว่าครับแล้วก็ถมแม่น้ำตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปหาดิน มากบพวกแม่น้ำตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะ โอเค ไปเอาไอ้นี่มาด้วย ไม้ต้องตัดไม้ออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราค่อยไปเอาดินมาแบบมาถมพื้นที่ เนี่ยผมให้มันลื่นไม่ใช่ลื่นดิ <laughs> ให้มันเรียบ ให้มันเรียบกว่านี้เข้าใจป่ะ ต้องให้มันเรียบกว่านี้ครับผมแบบนี้มันขรุขระเยอะเกินไป โอเคมาด้านข้างทุบเลยทีนี้ จะโอ้ยตบข้างบน ตรงนี้ด้วยนะเฮ้ย โอเค ได้เท่าไหร่ได้10 27 27อัน21อันทิ้งเฮ้ยเดี๋ยว อันนั้นเน่คิดจะหลบสายตรงสายตาปฏิโทโททั้งแล้วนะเฮ้ย มันหลบบ่ได้ดอกอ้ายเอ้ยอ้าย โอเค เอาก่อน ปะทิ้ง โอ้ยสวนดอกไม้ เนี่ยมีสวนดอกไม้ด้วยเป็นไงออกจะเฟี้ยว อะไรมันจะเฟี้ยวปานนั่นเนี่ย ตรงนี้เราน่าจะเอาเตเนสซีมาปล่อยนะ ตัดอ้อยครับผมอ้อยตัดไว้ตัดไว้ <laughs> ไม่ได้ต้องการต้องตัดออกครับผม ต้องตัดออกไว้ก่อนอ้อยเอ๋ยอ้อย ทุบสิจ๊ะ ทุบก็ลีลาเหลือเกิน เดินเข้าไป สวัสดี ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง ถ้าผมฟันโดนมันมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย มันจะฆ่าเราหรือเปล่า ถ้ามันฆ่าเรานี่เราได้เปิดศึกกับมันเลยนะ ถ้ามันกัดเราแม้แต่คำเดียวอย่างเงี้ย เราจะเปิดศึกกับไดโนเสาร์ที่ตัวเองเลี้ยงมาแท้ๆ โอ้โถเราโหดอะไรจังปานนั้นเนี่ย สวัสดี แม่ทำไมไม่เดินเข้าไปในบ้านเลยล่ะ แหมแหกคุกออกมาได้แล้วหนีอย่างเดียวเลยนะเราอะ ไปอยู่ที่อื่นได้แล้วปะ โอ้โถเอ้ย เฮ้ยมันน่าเหลือเกินนะตัวเนี้ย ผมว่าเราทำไม่ต้องใหญ่มากก็ได้มั้ง ปะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราไปเอาดินมาดีกว่าครับเอามา จัดแต่ง ทุบตรงนี้ไม่ต้องการจัดแต่งกัน สวัสดีวัว ทั้งหลาย ถ้าเราล้อมรั้วแล้วทีนี้เราจะต้องปล่อยวัวนะครับเพราะว่า วัวมันก็ ไม่ได้อะไรมากมายเนาะเดี๋ยวค่อยปล่อยมันแล้วกัน แต่ตอนนี้ต้องการดินครับผมไปเอาดินก่อน ลาลาโอเคดินสักประมาณนี้ก็น่าจะพอใช้ได้ครับผมโอเคไปเริ่มทำงาน อันดับแรก เอาบล็อกพวกนี้มา ตามด้วย วางครับผมมันก็ต้องวางสิเนาะ บล็อกมันก็ต้องวางคุณต้องผิดตรงไหนวะเนี่ย โอเคเราต้องวางบล็อกกันครับ ซึ่งผมจะทำไม่รวบทั้งหมดนะอาจจะปล่อยตรงวัวไว้ออกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวัวเดี๋ยวเราไปสร้างใหม่ทีหลัง แล้วก็เดี๋ยวมันต้องให้กว้างๆกว่านี้ก่อนนะครับ ทุบแล้วก็วางดินไว้ด้วย วางดินทุบ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ วางดินเรียงมาเลยทีนี้ เยี่ยมยอดเจอ เดี๋ยวตรงนี้ทุบออกดิ <laughs> เกะกะ รู้สึกเกะกะเหลือเกินตรงนี้ ทุบครับผมตรงไหนเกะกะรู้สึกว่าเราเกะกะทุบทิ้งครับผม ตรงนี้ไหม ผมว่าเรามาสุดตรงนี้ไหม <laughs> สุดตรงนี้หรือว่าเอาไปอีกนิด อ้อยโอ้โหอย่าล่วงดิ หรือว่าเอาไปอีกนิดดิ เอาตรงนี้ก็ได้มั้งผมว่าตรงนี้ก็ได้มั้ง <laughs> เอาตรงนี้ก็ได้ครับผมมันไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า ไดโนเสาร์มันก็ไม่ได้มีเยอะที่เราจะต้องทำกรงเยอะขนาดนั้นถูกปะล่ะ เอาประมาณตรงนี้ก็ได้ครับทุบออกเลยเนี่ย ดอกไม้มันน่าจะวางทับไปได้เนาะ เอาบล็อกวางดอกไม้แล้วดอกไม้หายเลยอย่างเงี้ย เอาโถ วางสิวางผิดอีกปล่อยไว้แล้วกันนะผมเดี๋ยวเราต้องมาวางชั้น2อยู่ดี โอเคไปมุ่งหน้าสร้างก็ไกลนะ อาณาเขตข้างในก็เยอะอยู่นะ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะเฮ้ย โถ แล้วทำไมมันต้องมาอยู่บนภูเขานี้ด้วยวะเนี่ย เอ้ยเคลียร์ภูเขาก่อน แล้วมันมีน้ำด้วยนะตรงนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเราเอาแค่แบบให้ไดโนเสาร์ ด่วนเดี๋ยวก็ทุบออกไปเลย ให้ไดโนเสาร์ออกไม่ได้แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว เนาะ ให้ไดโนเสาร์มันแบบออกเดินออกไม่ได้ครับผมแค่นี้ก็ ถือว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวทุบก่อนเอานี่มาวางแทน ตรงไหนที่มันจะพอวางแทนกันได้ก็วางไปเถอะ โอเค เข้ามาข้างบน อันนี้ก็ต้อง ให้มันไปถึงตรงนี้ปะ กรงของคอยาวนะครับผมโอเคเนาะ เดี๋ยวถึงกรงของคอยาวก็พอแล้วเพราะว่าส่วนไดโนเสาร์ มันใหญ่ไปแล้วผมดูไม่ทัน <laughs> มันใหญ่ไปแล้วผมดูไม่ทันเว้ย ผมดูไม่ไหวอ่ะมันใหญ่ไปอ่ะ มันใหญ่ไปผมดูไม่หมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาแค่กรงไอ้เจ้าตัวนี้ก็พอแล้วมั้ง แล้วเราค่อยมาทำพื้นที่มันแบบ ยังไงอะให้มันมีค่าที่สุด เท่าที่จะทำได้ทำให้มันแบบดีที่สุดแบบว่าพื้นที่อ่ะ ทำให้มันมีค่ามากที่สุดแล้วกัน สร้างแบบแออัดเลย ทุบทิ้งนี่แหละ เกะกะละเกะละกะเหลือเกิน มาวางต่อ ไหนขอดูซิ Hello it's me โอเคไปต่อครับผม จึ๊บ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 สิเฮ้ย โอเค ได้แล้วครับแค่นี้ก็จะได้เป็น พื้นที่ฝั่งหนึ่ง <laughs> ขาดอีกฝั่งหนึ่งแหมมันก็ขาดเยอะจริงๆนะ ก็ขาดเยอะอยู่ ไปข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งสวัสดีคอยาว อากาศเริ่มมืดแล้วนะ บรรยากาศตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะเฮ้ย โอเค ทุบครับผม มีอะไรต้องทุบครับผม วางครับผม โอเคไป อะไรเนี่ยท็อต ใครเอามาวางวะเนี่ยก็มีเราคนเดียวเนี่ยวางได้ โอเคต่อครับผม เดี๋ยวเราจะต่อไปเรื่อยๆให้มันอ้อมๆไกลหน่อยตรงนี้เอา <laughs> เดี๋ยวเหมือนกับมีเส้นบอกว่าอ้อมถึงตรงนี้ก็พอเลยประมาณเนี้ย เหมือนกับมีเส้นผ่าศูนย์กลางบอก ตรงนี้ก็พอแล้วอะไรประมาณนี้โอเคตรงนี้ก็พอแล้วก็ได้มันเหลือพื้นที่เยอะอยู่ ตรงนี้ก็พอแล้วก็ได้วะ น่าจะพอสำหรับการทำโดมหรือว่าโดมเราจะถ้าเราสร้างตรงไหนไม่พอเราค่อยมาทุบแล้วก็สร้างแยกออกไปแล้วกันนะครับมันจะได้ ง่ายๆสวัสดีจ้าไก่กุ๊กกุ๊ก ทุบทุบโอเคไก่กุ๊กกุ๊กแล้วก็ทุบทุบด้วย ฟาด ฟาดให้เรียบไอ้บ้าเอ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย มีหลุมด้วยโอ้โถเอ้ยปิดปิดปิด ไอ้บ้าจะมีหลุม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 อะไรมาอยู่ตรงนี้แล้ว อะโถเอ้ยทุบครับผม นะก็จะมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปให้อาหารไดโนเสาร์แล้วนะครับเพราะว่า ต้องพักงาน ใช้คำว่าพักงานกันเลยทีเดียวเชียว อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ ผมว่าเราเลี้ยวหน่อยไหม เลี้ยวหน่อยไหม ตรงนี้ปิดไว้เลยหรือว่าเราจะ ว่าเราทำอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้อย่างนี้โอเคแล้วก็เลี้ยวขึ้นไป เลี้ยว ตรงนี้ ขึ้นมา โอเคแล้วก็เลี้ยวตรงนี้ไปเอาตัวนี้ทิ้งไว้ข้างนอกครับผมเอาปล่อยมันไว้นั่นแหละ เนาะปล่อยมันไว้นั่นแหละ ปล่อยให้มันเผชิญกับโลกภายนอกไป มันอยากจะออกมาเองเราช่วยมันไม่ได้ โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคครับขอบคุณทุกคนมากครับผมที่รับชมลาก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวขอนั่ง รอบรั้วให้เสร็จก่อนแล้วกันนะก็ค่อยๆสร้างกันไปครับผมตามนั้นเจอเปิลไม่ใช่ละเจอกันครับผมไปละ ไอ้บ้าทำไมต้องไอ้บ้าตามท้ายทุกคลิปเลยวะ เอ้ยงงกับตัวเองนะเนี่ย